ปาดหมู่ไปเลยแล้วก็ยิง Frenzy ที่ไอ มาเอลหนึ่งทีขำๆ Chain Slash แบบหมู่ โอ้ ยังแรงนะ ไม่น่าจะรอดแล้วแหละทรงนี้นะปาดปาด เป็นร้าน The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกมแปดบาทเก้าบาทอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะไปลง พี พี กันนะฮะโดยที่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยได้อยู่กับนี่เลยเซลดิสฟาโลไลนามก็ดูจากชุดแล้วเนี่ยคือฟาโลไลนามไงนะครับมันไร้นามยังไงว่ามันชื่อเซลดิสไง ใน patch นี้เนี่ยเซลดิสเขาได้มีอาวุธเทพแล้วทุกคนนะครับผมก็เลยอยากจะมาลองเล่นทีมเผ่าอสูรกับอาวุธเทพของเซลดิสกันว่ามันจะเทพขนาดไหนนะฮะเห็นหลายๆคนที่เป็นเหล่าสาวกเจ็ดบาปบอกเซลดิสมันเทพมากนะพี่นะครับมีอาวุธเทพแล้วมันเทพจัดวันนี้เดี๋ยวมาลองกันว่ามันเทพขนาดไหนแต่ก่อนที่เราจะไปถล่ม พี พี แบบยับเนี่ยนะแบบยับยุยี่ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะฮะอยากได้ ไอ ดี เจ็ดบาปเนี่ยก็ทักไปสอบถามทางเพจ Beam and Sky Shop ได้นะเพราะว่าทางร้านน้องเขาเนี่ยมีทั้งรับลงตีบอสด้วยนะเออชั้นหนึ่งชั้นสามเก็บพวกแฟนนู่นนี่นั่นแล้วก็มีขาย ไอ ดี เจ็ดบาปด้วยนะครับหา ไอ ดี ที่มันตึงๆของพร้อมเนี่ยหรือว่าอยากจะให้น้องเขารับลงบอสอะไรก็ไปลองคุยกันได้นะครับก็ขอโปรโมทให้ทีมงานผมหน่อยแล้วกันนะไหนๆน้องเขาก็ทำเพจแล้วนะครับก็ไปอุดหนุนน้องเขากันได้ นะมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอาวุธเทพของเซลดิสกันก่อนนะก่อนที่เราจะไปลงนับนี่เลยฟาโลเซลดิสของเรา นี่เลยนะครับอาวุธเทพชิ้นนี้นะครับดาบเศษเสี้ยวโบราณของนาวีนะครับเอฟเฟกต์ของอาวุธเทพชิ้นนี้เนี่ยจะเพิ่ม stack พื้นฐานให้กับเผ่าอสูรนะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดกับตัวของอีกฝ่ายนะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage ที่ตัวเองสร้างอีก สี่เปอร์เซ็นต์ stack ได้ห้าครั้งก็คือยิ่งมี debuff เนี่ยทีมเราก็ยิ่งแรงมากขึ้นเรื่อยๆคือแต่เดิมเนี่ยทีมเนี้ยมันเป็นทีมที่เน้น debuff อยู่แล้วนะครับแต่พอมีของเทพชิ้นนี้เข้าไปอีกเนี่ยบวกกับเซลดิสเป็นตัวยืนตัวที่สามเนี่ยเนี่ยจาก skill สองก็ได้นะทำให้อีกฝ่ายติดเชื้อทำให้ฟื้นฟูไม่ได้ มันเลยทำให้ตัวของเซลดิสเนี่ยมีบทบาทในทีมปีศาจมากกว่าการเป็น support หรือว่าช่องที่สี่ก็คือ passive ของตัวเซลดิสเองนะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราใช้เซลดิสเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เซลดิสเป็นช่องที่สี่แต่ว่าพอมีของเทพชิ้นนี้แล้วเนี่ย ผมว่าใส่ช่องที่สามมาดีสุดแหละนะครับในตอนนี้นะส่วนช่องที่สี่ก็ไปหาตัว sup หาตัวเผ่าอสูรตัวอื่นก็ได้นะครับผมก็จะใส่เป็นเชลเลอร์แล้วกันนะในคลิปนี้ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับกับ PVP ไงชั้นสูงด้วยเราแบบลงแบบเบิ่มๆคือลือ damage แบบคือลือเลยสาวกเมลิโอดัสสาวกเผ่าเทพอสูรเนี่ยดูคลิปนี้นี่เบิ่มแน่นอนนะไปไปดูกันฮะ นี่เลยนะครับทีมที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นทีมนี้เลยทุกคนนะก็เป็นทีมของเผ่าเทพอสูรที่มีเมลิโอดัสร่างมืดนะครับร่างมืดตึบเป็นตัวนำทัพนะฮะก็คือเป็นตัวเป้งที่สุดแล้วในทีมของเรานะก็เลยเป็น damage ส่วนเซลดิตเนี่ยเป็นตัว sup นะครับแล้วก็เอทอรซ่าก็เป็น damage แล้วก็เป็น sup ได้เพราะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์การติด debuff มืดมิดด้วยนะฮะส่วนเชลเลอร์มหาเทพเชลเลอร์ที่เป็น ที่เป็นหน้า <laughs> ก็คือเป็นตัว passive เพิ่มอัตราเจาะเกราะนะครับหากอัศวินทั้งหมดเป็นเผ่าที่กำหนดก็คือเผ่าเทพอสูรจะเพิ่มเจาะเกราะได้แล้วดูเชลเลอร์ <laughs> อย่างชอบละแฟร์เนี่ย เดี๋ยวเรากินอาหารเป็นเพิ่มพลังต่อสู้แล้วกันนะครับเราอยากจะแบบเปิดก่อนมากๆไงนะคืออยากจะเปิดก่อนมากๆเลยพลังต่อสู้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะถือว่าเอาเรื่องไหมเอาเรื่องเบิ่มๆแน่นอนนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับผมกับตาแรกของเราในคลิปนี้ โอเคมาครับผมกับตาแรกของวันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูความแรงเบิ่มนะของเมลิโอดัสแล้วก็เซลดิส combo กันมันจะแรงเบิ่มขนาดไหนนะครับในตาแรกมาดูกันฮะ เจอกับทีมเฮ้ยนี่มันทีมแบบมันทีม meta ไงคือมันทีม meta ไงมันเขินเขิน meta แบบเขินเขินไหนดูหน่อยอยากรู้ความแรง <laughs> ยังก่อน โอ้โหยังไม่ได้โชว์เลย โอเคมาครับผมนะครับกับตาที่หนึ่งนะตาเมื่อกี้ไม่นับละกันรู้สึกว่ามันออกเกมไวเกิน อ่ามาเลยเจอกับทีมนางฟ้า meta นาง <laughs> ดูชื่อ ตูไม่เกี่ยวนะบอกก่อนนะชื่อเนี้ย ไปเดี๋ยวเราปาดไปที่มาการเลตเลยละกันนะครับให้เขาเสีย turn ล้าง debuff เอ้า คือให้ตูเล่นก่อนนี่เพื่อนโอ้โหออกเกมเฉย มาทุกคนนะครับกับตาแรกนะเมื่อไหร่ตูจะได้เล่นนาทีเนี่ย <laughs> อ่าไหนดูซิว่าจะออกเกมอีกหรือเปล่าเนี่ยครับ เฮ้ยทีมนี้ว่ะทีมนั่ง เองนี่มันคนเดิมนี่ว่ะ เองนี่มันคนเดิมนี่ว่ะนะ
ไอ้เหี้ยแค่
จะได้เล่นตาแรกไหมเนี่ยเจอกับบอทก็ได้มามา มันจะไม่ออกเกมหนีตู <laughs> เจอกับคนมันออกเกมอ่ะทุกคนนะครับเราเจอกับบอทดีกว่าเกมเนี้ยนะเจ็ดบาปเนี่ยเจอกับบอทดีกว่าไปเจอคนมันออกเกมหมดมาเดี๋ยวเราตีไปที่ มาการเลตไปก่อนเลยละกันนะครับถ้าเจอมาเอลนะนี่เลยไป จบแล้วมั้งดูทรง นี่แหละแปะ debuff ไปก่อนแล้วก็ตีไปที่มาร์กาเร็ตก็หนึ่งทีก็ Fierce Air Strike ไปเลยสองแสนกว่าแล้วก็ปาดนี่ดูโอ้โหโคตรเลง โอเค ฟื้นคืนชีพไปเลยครับผม นะ อีกฝ่ายเนี่ยเขามีตัวของอลิซาเบธสีฟ้าด้วยนะก็คือฟื้นคืนชีพได้หนึ่งครั้งนะจาก passive น้อง มาร์กาเร็ตน่าจะล้าง debuff มาหนึ่งทีล้าง debuff มานะครับแล้วก็ มาเอลก็ Solar Ray มาเลย Solar Ray หนึ่งทีอ่าปาดมา โอเคฮะ ผมว่าตอนนี้เจอกับ bot เนี่ยครับถ้าเจอคนเนี่ยป่านนี้ออกเกมไปแล้วนะครับดูความเทพของผมด้วย แล้วก็ตีไปฮะคิดว่าจบนะ เออเพราะว่าไม่น่าจะรอดแล้วแหละทรงนี้นะปาดปาด <laughs> เป็นล้านคือตีดอกละล้าน คือตีดอกละล้านนะทุกคน ตีแล้วเรียบร้อยนะเป็นไงตาแรก <laughs> แรงเกินไม่ไหว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไปเซลดิดเอาสักหน่อย Absorb Slash เจ็บแรงๆตีนะห้าแสน เรียบร้อยตาแรก จี จี มาเลยตาที่สอง ทีมนางฟ้านะทุกคน นะทีมนางฟ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราเหมือนเดิมนะเราแปะ debuff เซลดิสไปก่อน เพื่อเล่นแบบชิวๆนะ แปะ debuff เซลดิสไปก่อนเลยแล้วก็ตีไปที่มาร์กาเร็ตนะครับสอง skill เลยอยากรู้ความแรงไหนดูก่อน Chaos Blade ไปก่อนเลยหนึ่งทีแล้วก็ยิง debuff ไปเลยครับผม Fierce Air Strike ไงติด debuff บนหัวแล้วก็ปาดไปเลย โอ้โหก็แรงเลยเออสามแสนสองนะครับ skill ขั้นแรกนะ เราเหลือ passive ของเมโลดัสไว้หนึ่งเท่าแล้วกันจะได้อีกฝ่ายจะได้ตีไม่เข้า
Okay.
มาฮะ มาดิครับมาเอลนะมาเอลที่คิดว่าแน่เดี๋ยวมาเจอผมไงเออใช้ Solar Ray มา Solar Ray ก็ไม่เข้าหรอกแล้วก็ปาดมาหมู่ก็ไม่เข้านะเพราะว่าทีมผมเนี่ยมันระดับพักการมากๆก็ยังตีที่ดัตต่อนะอลิซาเบธ ผมคิดว่าเขาจบแล้วนะเพราะว่ายิ่งมี debuff เนี่ยผมยิ่งแรงยังไงเล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราปาดหมู่ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวมาดูความแรงนะว่าจะแรงขนาดไหนนะปาดหมู่ไปเลยแล้วก็ยิง Frenzy ที่ไอ มาเอลหนึ่งทีขำๆ
終わりだ。
Chain Slash แบบหมู่ โอ้ <laughs> โห ยังแรงนะ เอาเรื่อง จี จี นะเป็นไง <laughs> มาผมตาที่สามนะของวันนี้โอ้แล้วดูเจอทีมนี้ เจอทีมนี้มันหยาบโลนมากเลยอะหมายถึงแบบ มันไม่หนุกอะทุกคน <laughs> เจอทีมเนี้ย ก็คือทีมนี้เนี่ย มันสู้ทีมเราไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคือมันไม่หนุกอะทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรก็ตีตีแม่งไป คิดว่าจบ จบแน่นอนแบบจบแบบจบแบบ easy ไปฮะ แล้วก็ตีไป เออป๋งป๋าน่ะตีหมด นี่นะ แล้วก็ปาดไปเลย นี่นี่นี่ ไปฮะ เพลิงสุดท้ายมันขึ้นเลยป๋า ป๋าบอกเพลิงสุดท้ายผมนี่ขึ้นเลย มา โอ้โหการ์ด มาดิ เมอร์ลินมี ulti นะทุกคน คิดว่าทีมนี้น่าจบไวเหมือนเดิมนะไหน เมอร์ลิน ulti มา ขอแบบแรงๆแรงๆแบบแรงๆเบิ่มๆตีมาเลยฟื้นฟูไม่ได้ด้วย อ่า เมอร์ลิน เมอร์ลินนะ ulti มา
が来たようだ。
เออ แรงกว่านี้ได้ไหม แบบแรงจนตายไปเลยได้ไหม แล้วก็ป๋าว่าไงฮะ โผเลวาโดไง ตีมาที่ เออ ตีมาที่เมลิโอดัสแต่ว่ายังก่อน จะมาตรงมาตีผมเนี่ยยังก่อนไปฮะ เดี๋ยวเราใช้เซลดิสนะครับ สลายเกาะไปก่อนนะ นะสลายเกาะไปก่อน แล้วก็ ตีหมู่สอง skill เลยแล้วก็ปาดเพื่อฟื้นเลือดขึ้นมาก่อน ไปฮะ Chaos Blade นี่แล้วถึกเหรอถึกเหรอโลถึกเกินโลถึกเกินครับนี่นะ อีกรอบเออโอเค แล้วก็ตีหมู่เนี่ยนี่นี่นี่เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าโล่อยู่ ไม่เป็นไรนะฟื้นฟูขึ้นมาไม่ได้ไม่เป็นไรแต่คิดว่าอีกฝ่ายเขาก็คงไม่น่าจะรอดนะเหลือสองตัวเมอร์ลินปั่น sprint แบบเบาๆมาหนึ่งที แล้วก็ลูเชียก็โชว์มาที่เอทลอซ่าใช้เซลดิสนะครับตีที่เมอร์ลินก่อนเลยแล้วก็ปาดหมู่ไปหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วย Tentacle Blade ไป Absorb Slash หนึ่งทีขำๆนี่เลย Chain Slash ด้วยดูดูดูความแรงดูความแรงของพี่ ไปฮะ Tentacle Blade ขั้นที่สาม ตีโอ้โหไม่ตายเลยเหรอหนึ่ง มา
โอเค
ulti ผู ulti มาสามตัวจะโชว์ตัวไหนก่อน เดี๋ยวโชว์เซลดิสก่อนดีกว่าเพราะเซลดิสเรา มันเท่ไงคือคลิปนี้มันเท่ไงซาโยนาระมาไง แต่คิดว่าโชว์หนึ่งทีไม่น่าจะรอดไม่รอดไม่ใช่ไม่น่าจะมันไม่รอดแล้วอีกฝ่ายไปฮะ เราโชว์เซลดิสนะตีหมู่ไหมเออตีหมู่ก็ ให้แบบมันขึ้นปกอีกรอบนึงหน่อยจะได้แบบหล่อๆไง อ่านี่เลยโอ้โหเป็นไงฟาโลเซลดิสอะอย่างเท่ทุกคน <laughs> สามแสนสี่เรียบร้อย นี่ก็ยังเท่แบบเท่เหมือนเดิม ตาที่สี่แบบเบิ่ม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 คือลือเหมือนนมเฟย่า มาเลย อ่าเล่นเจอทีมเดียวกันด้วยแต่ว่าอีกฝ่ายเขาน่าจะซับเป็นเซลดิสนะเขาแชลเลอร์ตัวฟ้าเนี่ยมายืนข้างหน้านะ แต่ถ้ามายืนข้างหน้าเนี่ยไม่น่าจะดีว่ะใน meta นี้นะเพื่อนนะโทษทีเพราะว่าทีมผมเนี่ยมันแรงเบิ่มจริงไปปาดแบบขำๆนี่แหละ เออเราเล่นขำๆไปก่อนเนี่ยครับห้าหมื่นฟื้นฟูไม่ได้แล้วก็ไหนดูซิดูซิว่าเมลิโอดัสเนี่ยมันจะถือขนาดไหนไหนขอดูหน่อยปึ๊บปึ๊บยังไง ไม่ critical เลยเฮ้ยทำไมเองใส่อะไรทำไมมันไม่ critical วะ
Wait a minute.
ไอ้หนุ่มคนนี้มันใส่อะไรวะเนี่ยไม่คิดดีคอนเลยเหรอถามจริง เฮ้ยหมุไลหมุไลโชว์หมุไลโชว์ Dragon Claw มาที่เมลิโอดัสทำให้ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ผมนี่ยังชอบ เวทแท้จริงมันขึ้นแล้ว มาดิครับเออปาดมานะฮะ มาคิดว่ารอดไหม คิดว่านายจะรอดไหมฮะ ปาดเดี๋ยวเราปาดนะขอปาดหน่อยปาดแบบคือลือ นี่เลยครับผมขอ debuff แปะไปหนึ่งทีนะที่หน้าฟูลเคาต้าเลยแล้วก็ปาดปาบปาบปาบดูดู ตีดอกละหนึ่งล้านนะครับน้องๆแรงเกิน อีกฝ่ายเหลือเซลดิสตัวเดียวไม่น่าจะดีนะอาการไม่น่าจะดี เออตีเซลดิสต่อก็ยอมแพ้ไปเพื่อนไหม ลาก่อนนะ ไปฮะตีไปฮะแล้วก็จีจี นี่ไงเราปาดโชว์เลยปาดแบบไม่แรง แล้วก็ตีเดี่ยวแบบแรงๆลาก่อนเออแล้วก็ตามด้วยเซลดิสเนี่ย จบเลยจบเกมเรียบร้อย ฟาโรเซลดิสของเรานี่มันเอาเรื่องเกินว่ะ ดูดิโคตรเท่ ตาสุดท้ายอย่างว่องไวในคลิปนี้นะแบบแรงเบิ้มแรงเบิ้มสุดรอบนี้เนี่ยขอแบบตึงๆขอพลังแบบสักสี่แสนนะมีไหม ขอพลังต่อสู้สักสี่แสนเลยนะเออก็เจอทีมนางฟ้าอีกแล้วนะ อาการไม่น่าจะต่างกับไอ้ครั้งแรกเท่าไหร่นะทีมนี้ ดูทรงและไม่น่าจะรอดนะไปครับผมรอบนี้เราปาดไปก่อนแล้วก็ตีไปที่มาเอลนะคิดว่าตุยนะทุกคน อ่าเคลออสเบดแปะ debuff ไปหนึ่งที แล้วก็ปาดปืดปาดปืดแบบไม่ค่อยเลงนี่แล้วสองแสนเก้าแล้วก็ไปตีเดี่ยวไปที่มาเอลเฟรียดแอร์สไตล์โอ้มาเอล มาเอลไปหวัน ไปหวันหมดอะ meta เนี่ยบอกเลย นะมาเจอทีมพี่นี่ไปหวันหมดแถมอีกฝ่ายเขาฮิวเลือดขึ้นมาไม่ได้ด้วยนะตีก็ฮิวเลือดไม่ได้หรอกเพื่อนเนี่ยเพราะว่าติดห้ามฟื้นฟูอยู่มาฮะ อ่าแต่ว่าเขาก็มีล้าง debuff ของมาการเลตนะ เฮ้ยอลิซาเบธเหรออลิซาเบธจะตีผมเหรอครับยังก่อนนะโอ้โหตีมาตีมา โอ้โหยังเบา มาครับเราก็ปิดฉากเลยละกันนะครับในตานี้นะเดี๋ยวเราจะปาดโชว์เลยเราขอเอาเซลดิสเนี่ยทำงานหน่อยเพื่อแปะ debuff หน่อยแปะ debuff ขำๆไปฮะ แล้วก็ปาดหมู่ คิดว่าจบ ไปเลยแปะ debuff ขำๆไปก่อน นี่ไงแล้วก็ Tentacle Blade Tentacle Blade แบบเซโร่หนึ่งที นะแล้วก็ปาด ปาดปาบปาบปาบโอ้โหเป็นล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลยเหรอพี่หนึ่งล้านสี่แสนตีดอกละล้านอ่ะทีมเนี่ยไม่มันเวอร์เกินอ่ะ damage อ่ะ จี จี นะตาสุดท้ายโอเคครับผมนะวันนี้ก็สรุปเลยนะ ไม่มีใครเล่นด้วย <laughs> ถ้าอยากจะอยากหาคนเล่นแล้วแบบ อยากคือลือ <laughs> เอาตูดมาโชว์หน้ากล้อง
คือลือน่ะ
คืออยากคืออยากจะเห็นแบบ <laughs> กูพูดไม่ถูกเลย คือใครที่อยากจะ ทุย คือใครที่อยากจะแบบอยากมีคนเล่นด้วยเนี่ยก็อย่าเล่นทีมนี้แล้วกันเพราะถ้าเล่นทีมนี้เนี่ยจะไม่มีใครเล่นด้วยเองจะได้แบบผ่าน rank แบบ easy เพราะว่าไม่มีใครเล่นกับเองด้วยนะครับ <laughs> คือเปิดก่อนเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลยเนี่ยกดออกกันยับยับแม้แต่ทีมมาเอลที่เป็น meta แต่ก่อนก็กดออกรวมถึงทีมล็อกซี่ที่มีป่าก็กดออกนั่นคือกดออกยับยับนะครับเจอทีมนี้นะรับรองเลยว่าใครที่อยากผ่าน rank เนี่ยปั้นของให้มันสูงๆนะแล้วก็หาของเทพเซลดิสมาใส่นะเอาเซลดิสยืนที่สามนะ ไม่มีใครเล่นด้วย <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปนะครับส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ลาไปกับฟาโลเซลดิสเลยเซลดิสไร้น้ำหรือเปล่านะแต่เป็นฟาโล สวัสดีผม